สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แดงมานั่งอยู่หน้าบ้านเนาะ มารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นเย็นค่ะ อันนี้หน้าบ้านค่ะ เสร็จแล้วแม่แดงมารดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านเนาะ ก็เลย เอ่อ เงยหน้าขึ้นไปดูตรงพุ่มหนวดฤาษีเนาะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นอะไร นี่ดู ดูนี่แม่มันออกมาแล้ว ดูสิ นู่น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 แม่มันไปแล้ว รังต่อหางเสือทุกคน ดูสิ เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นนะ เห็นไหม เนี่ย มันมาอยู่ได้ยังไง เมื่อกี้แม่มันกำลังมาแล้ว มันน่าจะเป็นตัวอ่อนอยู่ในนี้แหละ มันอยู่ใน ในกลางพุ่มหนวดฤาษีเนี่ย หน้าบ้านเนี่ย ดูสิ นี่เป็นหินอ่อนเนาะ มานั่งตรงนี้ แล้วถ้ารังมันโตขึ้นเราจะกล้ามานั่งหน้าบ้านกันไหมเนี่ย ช่วงนี้หน้าบ้านก็อากาศเย็นเย็น แม่แดงก็จะมานั่งจิบกาแฟนั่งเล่นมุมหน้าบ้านเนี่ย ก็จะมีอ่างปลาตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วก็จะมีอ่างปลาตรงนี้ แล้วลูกสาวอ่ะ จะกล้ามาให้อาหารปลาไหมเนี่ย ดูสิ นี่ อากาศเย็นมากช่วงนี้ ปกติแล้วเราก็จะมารดน้ำต้นไม้แถวเนี้ย สอง สองวันมารดทีเนาะ ต้นไม้หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ แล้วบังเอิญเมื่อเช้าอ่ะ เงยขึ้นไป เงยขึ้นไปรดน้ำ อ่า หนวดฤาษีเนาะ ไปเจอ เอ๊ะ มันคือรังอะไร แต่เราอะเคยเจออยู่ใน YouTube อะ ว่ามันเป็นรังต่อหางเสือก็เลยไปเซิร์ชดู ใช่จริงๆอะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะ นี่รังใหญ่มาก รังใหญ่มากค่ะ เมื่อกี้มีแม่มันบินมาด้วย อู้นี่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  ทุกคนเห็นไหม อ่า มันน่าจะมาเอาเกสรดอกไม้แถวนี้แหละ มาให้ตัวอ่อนในรังมันกินน่ะ ดอกกล้วยไม้แม่แดงก็บานสวยงามมาก เนี่ยมันก็น่าจะมาเอาเกสรดอกไม้นี่แหละ เอามาให้ตัวอ่อนมันกินเนาะ ที่บ้านดอกไม้ที่เนี่ยดอกทองอุไรอ่ะมันจะขึ้นตลอด มันจะออกดอกตลอด พวกแมลงพวกผึ้งก็เยอะ มันก็เลยอาจจะมาทำรังตรงเนี้ย นี่นี่นี่ทุกคน แม่มันมาแล้วดูสิ ดูสิ ดูสิ เข้าไปในรูแล้วอะ มันน่าจะเอาอาหารมาให้ตัวอ่อนมันอะ มันตัวใหญ่มาก เดี๋ยวรอดูมันออกมาจากรังมันนะ เดี๋ยวแม่แดงจะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอดูมันออกมาจากรัง ตัวมันใหญ่มากอะ ตูดเหลืองๆอะ ลายเหลืองๆ ทำไงดีอะ เราจะย้ายมันไปอยู่ตรงไหนดี ให้มันไปไกลๆหน้าบ้านหน่อยอะ ดู นี่ภาพนี้ยิ่งชัดเลยเห็นไหมคะ รังใหญ่มาก นี่ค่ะ โอ้ เพื่อนๆมีวิธีไหมคะ ช่วยคิดหน่อยว่าจะเอามันไว้ตรงไหนดี หรือจะเอาไปไว้สูงๆ หรือว่าจะย้ายไปอยู่สูงๆข้างบน เนาะ ดีไหมคะ?